ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้หนาวมาก เราอยู่ตรงที่ไหนกันคะพี่หนึ่ง
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดน่านนะครับ
อยู่ในอุโมงค์ อุโมงค์ต้นไม้ต้น
อุโมงค์อะไรเอ่ย
ต้นอะไร
ดอกเรลาวดีนะคะ
ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงแล้วค่ะ แต่ว่าหมอกหนามากๆ ดูรอบๆเลยค่ะ
มีความสุขไหมครับ กับการมาน่าน
มีความสุขมาก
รู้สึกยังไงครับ การมาน่านครั้งนี้
ประทับใจอีกค่ะ อีกครั้งหนึ่ง
เราดูภาพบรรยากาศโดยรอบดีกว่านะครับ เราจะไม่ค่อยพูดอะไรมาก จะดู นี่ครับ เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติของน่านนะครับ ยามเช้าหมอกก็จะลงแบบนี้นะครับ นี่ครับ signature ของน่านอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คืออุโมงค์ต้นไม้ดอกเลลาวดีนะครับ อ่า ใครสนใจก็มาด้วยกันได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นวัด
วัด
วัดช้างคำเนาะเนี่ย เป็นเจดีย์วัดช้างคำก็จะมีช้างอยู่ที่ฐานเจดีย์เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวค่อยติดตามชมนะครับ อ่า
แล้วมาเที่ยวกัน
บาย